สวัสดีค่ะ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุก แห่งภูฏาน เสด็จออกพร้อมด้วย สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยวังชุก สมเด็จพระราชินี เหล่าสมเด็จพระราชินี พระบรมราชชนนี เจ้าฟ้าชายมกุฎราชกุมาร และพระบรมวงศานุวงศ์ ในพิธีเฉลิมฉลองวันชาติภูฏาน ปีที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง โดยเป็นงานฉลองใหญ่ครั้งแรก หลังหยุดการจัดไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า หลังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ สนามกีฬาอเนกประสงค์ ชางลิมิทัง กรุงทิมพู ราชอาณาจักรภูฏาน